ก500 ชาติ ผลชาดก ชาดกว่าด้วยความสามารถในการดูผลไม้ ในสมัยพุทธกาลนั้น ชนชาวอารยันได้ปกแผ่ความไพศาลแห่งอำนาจไปกว่าครึ่งชมพูทวีป มีโกศลรัฐเป็นมหาอาณาจักร และสาวัตถีเป็นนครหลวง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับเจริญพระธรรมเทศนาชาดกเกือบ500พระชาติณเมืองนี้ ครั้งหนึ่งทรงรับนิมนต์คหบดีเจ้าของสวนผลไม้ จึงเสด็จนำหมู่ภิกษุสงฆ์ไปตามการอาราธนานั้น ชาวสวนผลไม้จัดพระพุทธอาสนะให้พระพุทธองค์ประทับภายในเคหสถานของตนพร้อมกับพระเถระผู้ใหญ่
กราบอาราธนาพระสมณะโคดมและพระเถระผู้มีอายุเข้าในเรือนให้ข้าพเจ้าได้ถวายภัตตาหารอันประณีตบนพุทธอาสน์และอาสนะสงฆ์เถิดส่วนพระภิกษุที่ตามเสด็จมานั้นข้าพเจ้าขออาราธนาท่านตามคนสวนของข้าไปอีกด้านของบ้านเถิด
เจริญพร
นิมนต์ทางนี้ขอรับพระคุณเจ้ากระผมได้จัดเตรียมอาสนะและภัตตาหารเอาไว้สำหรับพระคุณเจ้าแล้ว
สวนของท่านนี่ช่างร่มรื่นดีแท้
ขอรับพระคุณเจ้า
ที่นั่นเป็นสวนผลไม้อันร่มรื่นและเสนาะโสตด้วยเสียงนกน้อยขับขานชวนสำราญใจอยู่ทั่วบริเวณ
อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าที่อาสนะอันเรียงรายอยู่ในสวนผลไม้เพื่อรับภัตตาหารแต่บัดนี้เถิด
ครั้งนั้นภิกษุจากพระเชตวันมหาวิหารได้รับความสะดวกมิบกพร่องสิ่งใดทั้งอาหารคาวหวานน้ำมันหอมและผลไม้เลิศรสซึ่งดูจะเลิศกว่าสวนผลไม้ใดๆที่ได้ลิ้มลองมาจึงอดไม่ได้ที่จะถามความเป็นมาของผลไม้เหล่านั้นกับหนุ่มคนสวน
โยม ผลไม้เหล่านี้โยมนำมาจากที่ใดกันเล่าใครเป็นผู้ดูแลหรือ
นั่นสิโยม ปกติธรรมดาในจำนวนผลไม้ต้องมีรสฝาดบ้าง ขมบ้าง เปรี้ยวบ้าง แต่ผลไม้เหล่านี้กลับมีรสหวานฉ่ำทั้งสิ้น
กราบเรียนพระคุณเจ้าทั้งหมดเนี่ยก็ได้คนดูแลสวนผู้นี้คอยดูแลเอาใจใส่มิได้ขาดขอรับ
โยมมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสวนผลไม้เหล่านี้เป็นพิเศษหรือถึงได้ออกมาหวานฉ่ำเช่นนี้ทุกผล
กราบเรียนพระคุณเจ้ากระผมไม่ได้มีเคล็ดลับอันใด มีแต่ความรู้เรื่องผลไม้ที่ตกทอดมาเท่านั้น หากพระคุณเจ้าสนใจ กระผมจักนำพาพระคุณเจ้าเดินชมสวนผลไม้ หลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเหล่านี้เสร็จแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน อาตมาก็อยากจะเปิดหูเปิดตารู้เรื่องผลไม้บ้าง
ความสามารถเป็นเลิศในการดูผลไม้นานาพันธุ์ไม่ว่าจะติดอยู่ปลายกิ่งบนต้นสูงลิ่วหรืออยู่ในร่มใบบังหากสายตายังมองเห็นก็จะบอกอายุสีกลิ่นและวิธีบริโภคได้ทุกอย่างเป็นที่เจริญปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอย่างมาก
โอ้โห ผลไม้เต็มไปหมดเลย ช่างออกผลอุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อเลย
นั่นน่ะสิ โยมช่างเก่งสมดังคำที่ท่านคหบดีกล่าวไว้จริงๆ น่าทึ่งมาก เจริญปัญญาแก่พวกอาตมาโดยแท้
หาไม่ได้ขอรับพระคุณเจ้า กระผมก็แค่คนสวนธรรมดา หาได้เก่งกาจอะไรหรอกขอรับ
หืม โยมเนี่ยช่างถ่อมตนจริงๆเลยนะ
วันนี้ต้องขอบใจท่านมากนะ ที่ช่วยให้พวกอาตมาได้เจริญปัญญากันอย่างมากจริงๆ
มิเป็นไรไม่ได้ขอรับพระคุณเจ้า เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าควรกระทำอยู่แล้ว
กระทั่งเมื่อเหล่าภิกษุตามเสด็จกลับพระเชตวันก็ยังมีบางรูปสนทนากันต่อในเรื่องความเก่งเป็นพิเศษของคนสวน
โยมหนุ่มคนสวนผู้นั้นน่ะช่างเก่งจริงๆเลยนะท่าน ดูแลสวนผลไม้ได้อย่างดีเยี่ยม แต่ละผลก็ดูสวยงามเลิศรสจริงๆ
ใช่ โยมหนุ่มคนนั้นช่างเชี่ยวชาญเรื่องผลไม้รากไม้ซะเหลือเกิน ไม่เช่นนั้นคงไม่ปลูกผลไม้ให้ได้รสเลิศขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ข้าก็คิดเช่นนั้นน่ะเหมือนพวกท่าน
ความเชี่ยวชาญในเรื่องการดูแลสวนผลไม้ของคนสวนหนุ่มเป็นที่ชื่นชมของเหล่าภิกษุที่ได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ไปในครั้งนั้นจนนำกลับมาสาธยายเล่าขานพร้อมทั้งสรรเสริญแก่เหล่าภิกษุรูปอื่นๆที่ไม่ได้ตามเสด็จไปได้ฟังกันอย่างถ้วนหน้า
นี่ท่าน วันนี้ที่ข้าได้ติดตามพระพุทธองค์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของคหบดีนั้นน่ะนะ ผลไม้ลูกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย แถมรสชาติก็หอมหวานจริงๆ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
จริงหรือท่าน
นี่ถ้าท่านได้เห็นกับตานะ รับรองว่าท่านต้องชอบแน่ๆเลย
อะไรจะขนาดนั้นท่านพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็แค่สวนผลไม้ธรรมดามีมากมายตั้งหลายสวนมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้น
แต่ที่สวนนี้นะไม่เหมือนกับที่สวนอื่นๆเลยนะท่าน เพราะมีคนสวนหนุ่มที่มีภูมิความรู้เชี่ยวชาญเรื่องผลไม้เป็นอย่างดี ไม่ว่าผลไม้ลูกไหนจะอยู่ที่ปลายกิ่งหรือสูงลิบลิ่วหรือว่าอยู่ในร่มใบบัง หากสายตาเขามองเห็นแล้วล่ะก็ เขาก็จะบอกได้ในทันทีเลยว่าผลไม้นั้นน่ะอายุเท่าไร รสชาติเป็นอย่างไร สีข้างในนั้นจะเป็นเช่นไร แล้วก็เหมาะแก่การบริโภคแล้วหรือไม่
โอ้โห ช่างน่าอัศจรรย์โดยแท้
มีคนมีภูมิความรู้เรื่องผลไม้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเชียวหรือท่าน การก่อนยังมีนายกองหนุ่มซึ่งคุมคน500กองเกวียนจากนครพาราณสีบรรทุกสินค้าไปยังต่างถิ่น การจัดขบวนดูรัดกุมเข้มแข็งยิ่งใกล้ป่าชายแดนก็ยิ่งดูระมัดระวังตัวมากขึ้น
หยุดก่อนทุกคน เรียกพวกเรามาประชุมกันให้หมดก่อนที่เราจะผ่านป่านี้กันไปเถอะ เหตุที่ข้าต้องให้กองเกวียนหยุดแล้วเรียกทุกคนมาประชุมกันทั้งหมด ก็เพราะว่าป่าเขียวขจีที่กำลังจะผ่านเข้าไปข้างหน้านั้นน่ะ เป็นป่าแห่งพิษ บางชนิดมีพิษที่ใบ บางชนิดมีพิษที่ยางในกิ่งก้าน หลายต้นมีพิษที่ดอก แม้เด็ดดมเข้าไป อาจหน้ามืดตามัวถึงกับบอดได้ ข้าอยากให้พวกเราทุกคนน่ะระวังตัวกันเป็นพิเศษ อย่าแตะต้องผลไม้หรือว่าพืชใดๆในป่า ให้กินแต่อาหารเสบียงที่เราขนมาเท่านั้น หากใครมีข้อสงสัยให้มาถามข้าได้
เมื่อประชุมเสร็จต่างก็พากันกลับไปประจำยังเกวียนและปฏิบัติหน้าที่ของตน
นายท่านเขาสั่งอะไรไว้อย่าลืมเสียละไอ้หนุ่ม
แหม ข้าไม่ได้ตะกละหรอกนะ เห็นแบบนี้ข้าก็กลัวตายนะเว้ย ยิ่งนายสั่งกำชับแบบนี้ด้วยอย่าห่วงเลยนะ
กองเกวียนหลายขบวนเคยผ่านเข้ามาแต่น้อยรายจะผ่านพ้นประตูป่าออกไปยังเมืองใหญ่ได้เพราะมักเก็บกินผลไม้พิษที่จะผลิผลมากมายออกยั่วยวนอยู่ตลอดทาง แต่กองเกวียนที่มีนายกองหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดเป็นหัวหน้าขบวนนี้ก็สามารถผ่านดงพิษมาได้โดยสวัสดิภาพเพราะเขาผู้นี้ปฏิบัติตามคำสอนอันตกทอดมาของตระกูลอย่างเคร่งครัดและอบรมบริวารให้รักษาวินัยอยู่เสมอนั่นเองอันวิสัยปัญญาชนนั้นแม้ผ่านอุปสรรคมาได้ก็ย่อมระมัดระวังอยู่เช่นเดิม
เอ๊ะข้างหน้าเป็นดงมะม่วง น่าแปลกจริงๆ หยุดกองเกวียนก่อนดีกว่า พวกเราหยุดขบวนก่อน
เมื่อนายกองลงจากหลังม้าแล้วจึงพูดกับมันว่า
เจ้าม้าเอ๋ย เจ้าเองก็อย่าเผลอใจเห็นแก่ความอยากล่ะ จะตายไม่รู้ตัวนะ
เมื่อขบวนหยุดนายกองก็เรียกทุกคนมาประชุมกันเหมือนทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ผิดปกติ
เราผ่านดงพิษใหญ่มาอย่างปลอดภัย ถึงบัดเนี้ยแม้เห็นป่ามะม่วงดกดื่น ล้วนเต่งตึงน่ากิน ก็อย่าวางใจ เพราะบริเวณเนี้ยใกล้หมู่บ้านมาก แล้วต้นมะม่วงก็ไม่สูงนัก แต่กลับไม่มีชาวบ้านผู้ใด หรือใครมาเก็บผลไปกิน ปล่อยไว้จนดกดื่นแบบเนี้ยน่าสงสัย ถึงมันจะมีผิวเกลี้ยงเกลา เต่งตึงใกล้สุกน่ากินสักเพียงไรก็ตาม หากมิจำเป็น อย่าเข้าใกล้มะม่วงทุกต้น และอย่านำผลมันมากินเด็ดขาด
อุ้ยหน้ามัมจัง นี่ถ้านายไม่สั่งห้ามไว้ละก็ <laughs> น่าดูเชียวละ <laughs> หิว
ใช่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 ข้าจะเด็ดมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงแบบเนี้ยอุ้ย พูดแล้วก็อยากกินจริงๆเลย น่ากินมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย นายสั่งห้ามแบบนี้แล้ว อย่าได้ฝ่าฝืนกินเชียว
เอานะพวกข้าก็แค่พูดไปเท่านั้นแหละไม่ได้คิดจะเด็ดมากินเสียจริงๆซะหน่อย
แต่ข้าว่านะไม่น่าจะมีพิษในมะม่วงอีกหรอกก็พวกเราผ่านดงไม้มีพิษกันมาแล้วนี่นะ
คำสั่งของนายคือคำขาดนะเว้ยอย่าได้คิดแตะเชียวเดี๋ยวจะโดนนะเนี่ย
แต่คนหมู่มากย่อมมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดา
<laughs> สบโอกาสข้าละขอสักผลละกันอดใจไม่ไหวแล้วโว้ยเดินมาตั้งไกลหิวจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าเชียวนะเห็นผิวมันสวยๆเนียนๆอย่างนี้ก็เถอะอาจตายได้นะไอ้หนุ่ม
แหม อย่ามาอิจฉาข้าหน่อยเลยนะขอร้องเถอะเต็งเต็งตึงตึงแบบเนี้ยเอ้ยรสชาติหอมหวานมันอร่อยแน่ไม่เชื่อเดี๋ยวข้าจะกินให้ดู
ทันทีที่นายตะกะกลืนมะม่วงลงคอความหวานมันที่กลางลิ้นก็กลายเป็นกรดพิษทะลวงลงช่องท้องถึงกับร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดทรมานล้มลงชักดิ้นชักงออย่างน่าตกใจ
ตายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยใครก็ได้รีบไปเอายาล้างพิษจากนายกองมาเร็ว
แต่เดชะบุญโชคยังเข้าข้างที่นายกองเกวียนเอายาล้างพิษมากรอกปากนายตะกะได้ทันเวลา
นั่นไงล่ะข้าเตือนเองแล้วก็ไม่เชื่อถ้านายกองมาไม่ทันแล้วก็เองได้ไปหายมบาลแน่ๆเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
เห็นโทษของการไม่ยับยั้งชั่งใจหรือยังจำไว้เถอะว่าไม่มีสิ่งสวยงามใดไร้พิษเจือปนอยู่ต่อไปจงอย่าได้ประมาทอีก
ข้าเข้าใจแล้วท่านนายกองต่อไปนี้ข้าจะไม่ขัดคำสั่งนายกองอีกแล้ว
ชาวขบวนเกวียนตกใจกับมะม่วงพิษไม่ทันหายหน่วยคุ้มครองก็แจ้งข่าวใหม่ให้ตื่นเต้นกันอีก
ท่านนายกองท่านนายกองพวกเราจับชาวบ้านได้2 คนเป็นพวกฉกชิงทรัพย์ที่ทำอยู่เป็นนิจเลยล่ะในดงมะม่วงมีพิษแห่งนี้นี่แหละจะให้ข้าจัดการกับพวกชาวบ้านเยี่ยงไรดีท่านนายกอง
เมื่อนายกองเห็นชาวบ้านทั้งสองก็ต้องแปลกใจเพราะชาวบ้านทั้งสองนั้นแต่งกายเกินฐานะโจรฉกชิงทรัพย์ทั่วไปจึงคาดคั้นเอาความจริงจนโจรทั้งสองยอมรับสารภาพ
พวกเราเอามะม่วงพิษนี่มาขยายพันธุ์ไว้เองล่ะ
ใครผ่านมาถึงฤดูของมันก็มักจะเก็บกินกินแล้วก็มักจะไม่มีคนรอดพวกเราไม่ได้ฆ่ามันก็ตายทุกรายแล้ว
ใช่ ไม่มีใครทนต่อรูปรสกลิ่นสีได้เลยสักราย พวกเราแค่มาเฝ้าดูจนทุกคนตายสนิทเท่านั้น
พวกเราก็แค่ดูทุกคนตายอย่างช้าๆแล้วก็ค่อยชวนกันมาเก็บทรัพย์กลับไปหมู่บ้านของเราก็แค่นั้นเอง
อ๋อแต่พวกเราอ่ะไม่ได้เอาไปเปล่าๆนะท่าน พวกเราอ่ะก็มีตอบแทนด้วยการนำศพฝังในดงมะม่วงให้นะหูยใจบุญนะเนี่ย
ลูกบ้านในหมู่บ้านของเราก็อาศัยทรัพย์ที่หาได้แบบเนี้ยสุขสบายกันมากมานานแล้ว
แล้วก็ไม่เคยมีใครรอดเพิ่งจะมีก็ครั้งนี้นี่แหละ รอดได้ไง ว่าแต่ท่านเถอะรู้ได้ไงอ่ะว่ามะม่วงเนี่ยมีพิษกินไม่ได้
เพราะว่าแถวเนี้ยใกล้หมู่บ้านและยังต้นมะม่วงเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรแต่ยังมีลูกดกโดยที่พวกท่านไม่ได้เก็บเลยแสดงว่าต้องมีพิษแน่ๆ
จบการบอกเล่านายกองเกวียนก็ยกธรรมะข้อเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นมาอธิบาย อีกทั้งให้ปวารณารับศีลของคฤหัสถ์ไปปฏิบัติแลกกับอิสรภาพ
หากเราไร้ศีลสัตว์เช่นเจ้าป่าเนี่ยก็คงต้องตายด้วยดาบไปแล้วฉะนั้นพวกเจ้าจงปฏิบัติรักษาศีลให้จงดี
พวกเราสำนึกผิดแล้วต่อไปพวกเราจะไม่ทำเช่นนี้อีกข